สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านต้องบอกเลยครับว่าแรงดีไม่มีตกทะยานความดังความปังความฮิตสูงขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ครองความเป็นเพลงฮิตติดต่อกันมา สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับจากการโพสต์ ยี่สิบ อันดับเพลงฮิตจากคะแนนของคนฟังทั้งประเทศกับเน็ตเวิร์กเพลงฮิตติดชาร์ตเครือข่ายของคนฟังทั้งประเทศเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขยับความฮิตสูงขึ้นเรื่อยๆในการรายงานผลประจำสัปดาห์วันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพลงนางฟ้าหน้าฮ้านเข้ามาอยู่อันดับที่ สี่ สัปดาห์ต่อมาการรายงานผลประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพลงนางฟ้าหน้าฮ้านเบียดเพลงเพราะจนเลยต้องเจ็บขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งในชาร์ตเน็ตเวิร์กเพลงฮิตติดชาร์ตได้สำเร็จและล่าสุดการรายงานผลประจำสัปดาห์วันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้ประกาศ ยี่สิบ อันดับเพลงฮิตเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านยังคงอยู่อันดับที่หนึ่งเช่นเดิมนะครับแสดงให้เห็นว่าความนิยมความชมชอบเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านนี้ยังคงอยู่ในใจท่านผู้ฟังเสมอมาก็ขอให้ปังๆดังๆต่อไปนะครับส่วนอันดับที่สองเป็นเพลงเอาเปล่าของมอสคำหมากบินและเพลงที่สามเพลงเพราะจนเลยต้องเจ็บแม็กอภิสิทธิ์สำหรับคลิปนี้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ